เมื่อวานแปดหกว่าซั่น
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับ อยู่กับผมนะครับบ่าวที่นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งเนาะนะครับบ่าวส่วยศรีสะเกษโอ้เมื่อวานในแอดต้องกลับขออภัยท่านผู้ชมเนาะเออมั่นใจเจ้าของคักโอ้ย
เดี๋ยวขอไปหาอาจารย์ด้วยกันครับพี่น้องเนาะ
เว้าแล้วก็ลงทุนเจ้าของนำนะอืมบ่มาพอโต
ลงทุนกับของพ่อ
<laughs> ขออภัยเด้อพี่น้องเลยอันนะครับมื้อนี้ก็บ่ทันได้มีคลิปให้
มากแห้ง
เอฟ ซี ได้ลงเลยเออลงให้ เอฟ ซี เบิ่งได้มื้อนี้
อืม
เออเดินทางกลับจากขอนแก่น <laughs> ไปเมื่อยหลาย อืมนะครับก็มาตามอาจารย์ล้ำคือเก่าครับตอนผู้ชมนะครับเอ่อได้ข่าวว่า เอฟ ซี นี่หนหวยได้
คนหวย
เออหนหวยบ่าวเชียงคานเพราะว่าที่หนหวยนี่บ่แม่นหยังเด้ซื้อจำได้บ่มื้อนั้นให้สามเจ็ดสองเออแปดเจ็ดสอง
โอ้ เออ
เออแปดเจ็ดสาม
เออ
เลขมาออกเจ็ดสอง
เจ็ดสองผิดแต้มหนึ่ง
อืม ติดแต้มหนึ่ง
โอ้
มาเมื่อวานให้หยังก็สามเจ็ดสามเจ็ดสอง
เออ
เลขมาออกสองหก
เออ
หกสอง
โอ
โอ้้ยผิดแต้มหนึ่งอยู่เรื่อย
อืม
เอฟ ซี ก็เลยหนหวย
มื้อนั้นก็สี่ห้าหกหก
เออ อืม
ออกสี่ห้าเก้า
อืม
โอ้ยยังไงยัง
โอ้ยมันมีอีหยัง
มันสิสิได้ก็บ่ได้เนาะ
แม่นมันมันต้องมีอีหยังผิดพลาดจักหน่อยหนึ่งล่ะ
ถือว่าเลข โอ้เลขสิเข้าก็บ่เข้า
แม่น
มีแต่เฉียดกับเฉียดเลย
มันเป็นอีหยัง หรือว่าอันเฮามานี่เฮาบ่ได้แต่งขันห้าขันแปดใหม่ได้บ่าวเชียงคาน
โอ้เอาตัวเก่า
เออเฮาเฮาก็ไปเห็นอยู่ใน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 ฮอนั่นเฮาก็เอาแล้วก็ให้อาจารย์เพิ่นซื้อ
สักเออ โอ้
อืมซื้อเอาเลยบ่ได้แต่งมาใหม่เลย
ผมมีของใหม่ เออ แต่มื้อนี้
อืม
มื้อนี้มีของใหม่บ่
ได้ได้ข่าวว่า เอฟซี
โอ้
เพิ่นโอนเงินมาให้
เออ
ให้เฮ็ดเฮ็ดขันห้าขันแปดใหม่แล้วก็ใส่ค่ายพร้อมในมื้อนี้
โอ้ใส่ค่ายพร้อม
อืม
ถือว่าเฮ็ดใหม่หมด
แม่นใหม่หมด
โอ้มื้อนี้ต้องปังแน่นอน
แม่นคิดว่า
อืม
อืมแค่คิดได้นี่ <laughs> บ่กล้าเว้าฟันธงได้บ่ว่าน
แชร์แชร์
<laughs> ยายสวยหัวเราะ
พอว่าชัด
สิให้หันหน้าไปทางใดนี่
ยายสวย
ฟันธง
เนาะนี่เนาะ
หัวเราะ
ฟันธงได้ว่า
เจ้าอย่าหัวเราะข่อยที่ละยายสวย โอ้ยเห็นแต่ว่าข่อยเว้าบอกเลยบ่ถือกัน
สวยน้องนโมนะน้องนโมก็อยู่นี่เด้อพี่เอฟ
อืม ครับบ่กล้าเว้าแล้วมื้อนี้สิบ่เว้าหลายแล้วล่ะแต่ก็สิอดบ่ได้หรอกอืม
ซี ไปทางใดฮะมื้อนี้เอาหม่องใดดีเนาะทางล่างดีบ่เนี่ยเอา
อืม
วิวใหม่ๆทางล่างๆเห็นบ่เนี่ยเอาสุ่มไอ้สุ่มบ่ให้ละมุดเขาในสุ่มบ่
บ่ เอา แม่นบ่
ไปว่าพูดพูดเอาไปเอาบอลเต้านั่นใช่
ไปเอาหม่องเก่าบ่
หม่องเก่าจังแม่นบ่
แม่นกลัวคอยว่า
อื
เออมองแม่นเนาะ
อ๋อเอาหม่องแม่นๆเนาะ
มเอาหม่องแม่นๆ
มองแม่นอยู่หันใหญ่มามองนี่มีแต่
มีแต่เฉียด
ลงแต้มเดียวแต้ม
ลงแต้มเดียว
เออมาเอาอยู่นี่นี่ขึ้นแต้มเดียวลงแต้มเดียวอย่า
เลขจะลงแต้มเดียวเดียว
มันนั่นละไปเอามองเก่าเลย
บ่เศร้า ไปเอาหม่องเก่า
เอาหม่องเก่าเลยบ่ยังสวย
ยายสวยว่าเปี้ยบ่เก่า
โอ้อาจารย์แล้วเอามาไว้อยู่นี่เนาะ
ต้องพูนหม่องเชือกผูกคอต้องพูน
มองเคยเขาอยู่ข้างบน
อืม
หม่องหม่อง
นะครับมอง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 ที่เอามาไว้เทื่อแรกที่เพิ่นกินเหล้าเมาอยู่ผู้เดียวเพิ่นอยู่พุ่น
ว่ามองนี้มีแต่พิษแต้มหนึ่ง เออ
อ่าเดี๋ยวตามไปหม่องหันเนาะ
อืม แม่นอาจารย์เอาไปเพิ่นไปไว้หม่องเก่าซะ
ไปบนเก่าละอ๋ออาจารย์
อืม
เอามองเก่า
เตรียมตัวก่อน
เอฟซี
อาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ก็ว่า
อาจารย์
ยาย
ครับ
สัมผัสเข้าฝันในเด้อประมาณ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับครับครับ
เออกันเข้าฝันก็สิเข้าฝันให้อยู่ดอก
โอ้
อืม
วันพระ
วัดป่ามืออื่นพอดี
โอ้มืออื่นต้องต้องมา
ถึงวัดป่าพอดี
โอ้ภาษาอังกฤษ
ขึ้นขึ้นนี่แหละ
ผิดมองมันผิดมองชัดหรือไม่ชัด
ขึ้นก็ออกแล้ว
อยาก
อย่างไรบอกด้วย
โอ้ภาษาภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอีหยังนี่เพิ่นว่าอยากถือหวยลาวจังค่ะเพิ่นว่า
ไอ้
เอ่อ
อ๋อสดครับผม มือนี้สดครับดีไปเนี่ยกระสัน
อันอันอันคนส่งเงินมานี่แม่นคนซื้อบ่อยบ่น้อ
เจ้าแล้วโทรเบิ่งที่น่ะ
จากแล้วว่าจากจักซื้ออย่างละ
อืม เว้าไทยนั่นแหละเพิ่นก็เว้าไทย เพิ่นก็ซื้อเพื่ออาจารย์นำเพิ่นว่าแต่ว่าหมื่นแห้งซื้อ เออ
งวดใดนี่เพิ่นถือนี่อาจารย์
เราบ่ถือเราหมื่นแห้งอยู่นี่
ว่า ละหมื่น
เออเพิ่นเหมือนแฮะ
เออ
คนละส่งเงินมานั่น
กระดาษด้วยท่าน ฮะเพิ่นน่ะเงินเพิ่นนี่แหละผมมา ประมวลครับผม
เงินคนซื้อบ่อยสิ คุณบ่อยสิ
คุณบอย
เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนเด้อเบิ่งนี่มีหมดบ่
เอ
ขออนุญาต
อ นั่งใส่ก็ได้อย่านั่งใส่ควยหมดพ่อ อืม ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
กัดหมองอื่น กัดหมองอื่นกับไข่นะ
สุผู้สุพนเด้อนะครับอืม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจผมนะครับบ่าวที่น้ำแน่
ครับผม
เห็นแต่ว่าบ่าวผู้หายก็กดไลค์ให้น้ำแน่
ครับเห็นแต่ว่าคุณผู้ให้บ่
เออ
กดไลค์ให้นำอืมจึงแม่น
อืมกดไลค์ให้น้ำ
กดไลค์อ่ะ
<laughs> กดไลค์
ครับผม
อืม
บ่าวที่ บ่าวที่คนโก
กินข้าวกินน้ำเด้อตาเอ้ยยังพอบ่กินข้าวกินน้ำ
สวัสดีครับเอสเค โอ้ต่างสื่อแต่ภาษาอังกฤษผู้ขากับเก่งภาษาอังกฤษน้ำแน่นะ
สวัสดีทุกคนทุกหม่องทุกบอนเด้อครับเด
เก่งภาษาอังกฤษนำติ้
อมื้อนี้
โอ้ยเก่งภาษาอังกฤษ
ครับ สุหมองสุบอลอยู่เออเบิงอยู่ไซกะรายงานตัวด่วน
ครับ เบิ่งใส่ รายงานตัวด่วน
พรุ่งนี้ขอให้เฮงๆ
ครับ
ขอให้ปังๆสุผู้สุคน หลังจากที่เอ่อให้อาจารย์เพิ่นนั่งซื้อซื่อๆเด้
ครับ
เออ ให้นั่งซื้อเพื่อที่เอาเลขเพื่อนบ้าน
อืม
อืมดลยาจ้าอ๋อ อ่าว่ามื้อนี้อ่านมื้อนี้แอดก็สิลืมแล้วล่ะดลยาเนาะซื้อเพิ่นเนาะซื้องาม ไปตาถือหวยอยู่
ซื้อคือคนผู้ผู้หูแท้
แม่น
<laughs> อ่ะตอนนี้เนาะ อาจารย์เพิ่นกำลังเตรียม
ครับ มื้อนี้ยายสวย
ข่าวของอยู่
อาอาจารย์ครับก่อนตีสิไปนั่นอ่าเว้าไอ้นั่นให้ฟังก่อนแหน่
ได้ล่ะ
อ่าที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าหยังก็
เออเดี๋ยวสิบอกให้ฟังเลย
เออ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 
เพิ่น
ท่านผมขอกระดาษนะครับขอ
ตัวกินข้าวกินน้ำทาก่อน
กระดาษนะครับ
เออให้ช่วงหมอตาเพิ่นกินข้าวกินน้ำ
โอเค หืม
อืม เดี๋ยวอ่าอาจารย์ลำสิมีหยังเว้าสู่ฟังอยู่เนาะ
ไอ้ บ่
นะครับท่านผู้ชมรอรอฟัง
รอฟัง
อืมเพราะว่าแอดก็เอ่อหาได้ขับจากขอนแก่น
บ่ครับ
อืม
ไปเห็นยังครับขอนแก่นครับ
โอ้ย ขี่รถจุดดากด่านแล้วละซุมือ <laughs>
โอ้บ่ได้เลยสิ
กลับจากเลยแล้วบ่ทันพ่ออยู่
แล่นกลับไปก็ไม่เที่ยวเลย
อืม
ทางเส้นเดียวอยู่ก็ไปก็ไม่
เอ้ย
ของแท้เลย
ขี่รถจะจำหลุมได้หมด
อืมจนจำรู้
ขี่จนถนนจำได้บ่
แม่นถนนมันจำได้ว่าบักฮานี่มาอีกแล้ว
อ๋อ <laughs> อ่า
อืมวีโวหกเจ็ดเนาะ
เอาเด้อตายกินข้าวกินน้ำเด้อหลาย
อืม
เอามาขอเลขเล่า เฮงๆปังๆตรงๆเลย
ชัดจ้าขอบคุณครับ
อืม
โอ้
แจ้ง
ผม
ยเอา
คุณดล
ของก็
อาจารย์มัน
ยาบอกว่า
มาครบเบิดแล้วล่ะ
โทษเด้อพี่น้อง
งวดวัน
ขันหาก็ไม่
วันนี้เฮ็ดค่า
งวดวัง
ไหม้เลย
เด้อพี่น้อง
วังหันบ่
รอลุ้นด้วยกัน
ซื้อหกสามออกหกสองว่าสัน
เลขเชือกผูกคอจ้า
โอ้พอๆกับ
เออไม่ไหม้เลย
อ่าคุณวีโวหกเจ็ดว่าขอเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานเนาะ
ครับ ครับทีมงานอาจารย์หล่ำบ่าวเสียงข้าน
อืมทีมงาน ทีม ทีมงานนี่ทีมทีมงาน
ฮะ
บ่เป็นตาสแตก
บอกเอา
แต่ที่เว้าเลี้ยงเพิ่น นั่งเบิ่งอยู่พุ่นหลายอยู่ไปกับชลบุรี
ครับ
ครับผม
ผู้เฒ่าเพิ่นนั่งเห็น
อืม
ว่าหมอตาอยากได้เฮียน
โอ
ให้เอาโชคเอาลาภให้เพิ่นถึงงวดนี้ก็
้
อยากได้เฮียนไปอยู่บนไม่บ่ต้องไปอยู่วัดเพิ่นว่า
ครับ โอ้อยากได้เฮือนนี่คืออยาก
อืม
เออก็
ได้ศาลนี่แหละเนาะ
เออก็สิได้ย้ายไปบ่หันเลาะๆบ้านนั่นน่ะ
โอ
อืม้
ไปเบิ่งไว้เนาะ
ครับ
อ๋ออาจารย์ไปเบิ่งสถานที่ไว้แล้ว
เออได้บ่แล้ว อยู่บนทางเข้าบ้านนั่นน่ะ
ครับครับครับ พี่น้องว่าอยากได้เฮือนนี่คืออยาก
เข้ากัน
อื
ได้ศาลเด้อพี่น้องเด้อ
ม
เออ
หมอตาหมออยากได้ศาล
เพิ่นฝันว่าเดี๋ยวสิให้เลขไปเรื่อยๆละเพิ่นว่า
หน่อย
อ๋อเพิ่นสิบ่ไปอยู่วัด
อืม
เออบ่ไปอยู่วัดบ่
ใส่เรื่อย
อ
คอยวัด
อืม
ืม
ๆอืม
อยากได้เฮียนเพราะว่ามันสิมันสิเข้าหน้าฝนก็อยากได้เฮียนอยู่เพิ่นว่า
โอ
อืมเดี๋ยวฟ้าฝนก็สิ
้
สิบอกตรงๆเออไปเรื่อยๆแล้วเพิ่นว่า
ลงเนาะ
ครับ
อ๋อสิให้เลขไปเรื่อยๆ
เลยว่า เออ
ตรงๆเด้องวดนี้
อืม
แต่ว่านี่งวดนี้งวดที่สาม
แสดงว่าเรา
อืม
งวดที่สาม
คุยงวดที่สาม
สำหรับรัฐบาลไทย
เออแต่บ้านไทย
โอ้ยล่มล่ม
งวดที่สาม
ก็หาชุยๆอยู่เขาเจ้าก็ศูนย์ที่บาทเนี่ย
อย่าง เอ่อเฉียดไปเฉียดมาอยู่เนาะ
เออ
ครับมันสุยดูหลายบ่
อ
เออชุยดูหลาย
ื ม
<laughs> อย่าสุยเรื่องงวดนี้เด้อเอา
อะไรเนาะ
เอองวดงวดนี้
บักสามโตโลด
คุณสาครเนาะนะครับ
บ่ชุยดอกย่านเข้าเลยติ
อาจารย์ด้วยบอทีด้วย
ครับ
ทิศดอนผ้ามวล
ครับผมขอบคุณมากครับ
เออทิศทิศออน
สามสี่
อะไรทิศอะไรนะแอด
สดจ้าสดสดครับผมสดสดครับ
ผ้ามวลว่าสันวันศุกร์จัดเต็มๆครับอืมผมอ่านชื่อบ่ออกเนาะตัวหนังสือมันน้อย
ครับ
เพิ่นอยากได้เฮือนเพิ่นสิบ่ไปอยู่วัดหลังจากสามงวดนี้แล้วแม่นบ่
คุณสนิทสวัสดีครับ
เออสิว่าไปอยู่วัดก็ไปไว้บ่อนที่ใดก็ได้
อืม
อืม
จะไปเบิ่งที่แล้วบ่หันละ
สิบ่ศูนย์มาเนาะงวดนี้ว่าซั่น
บ่อนทางเข้าบ้านนั่นล่ะ
ครับ
สิไปไว้เพิ่นบ่อยากอยู่วัด
อืม
อาจารย์ยกเสือกให้ผมเบิ่งหน่อยๆหนึ่งครับ
เอานี่
นี่แหละครับเสือกเด้อพี่น้อง
เอาเงินคือเงินผมแต่อาจารย์
เชือก เชือกผูกคอนี่นะครับ
เออ มันก็แบ่งห้าร้อยคือกันเนาะ
บ่
แบ่งหาร้อย <laughs> อ่ะเห็นแล้วว่าเชือกครับ
ว่า
เออเห็นเสียงเนาะ
เห็นแล้วเนาะ
อืมเสือก
อ่ะทุกคนเห็นแล้วล่ะครับผม
มอตานี่สิบ่อยากไปอยู่วัด
ยายสวยก็
เห็นแล้วเชือก
แต่งมาใหม่หมด
นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าบอกว่ากะสิให้เลขไปเรื่อยๆอยู่
อืม
สีสีบ่เศร้าแค่สามงวดเด้
ครับ
แอดเลนสี่เจ็ดแมนครับเมื่อวานน่ะโอ้สี่เจ็ดจุด
สี่เจ็ดเหรียญเบิดมือบ่
อืม แต่ว่าแอดก็ ดันไปได้คาเฟ่อะปูยอดอยู่ได้
บ่
แมน
มาพี่โท
ปูยอดบอกว่าไปซื้อกาแฟสิบหกบาท
เออก็ใครอยู่ตัว
อืม
อืม ได้ค่าน้ำมันไปเสยแล้ว
ห่วย
อุ้ย
มีกาแฟได้จะได้คาละมัน
เออ
อ่ะเริ่มทำพิธีแล้วครับ
ค่ากาแฟสิบหกบาทเนาะ
อืม
บางครั้งท่านผู้ชมก็เอ่อใช้ดุลพินิจใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
ครับผม
เอ่อเพราะว่าบางเทื่อแอดอาจสิพัง คำเว้าคำจาอาจสิบ่สุภาพ
ครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
อืมก็ต้อง ครับอืม <laughs> ท่านผู้ชมก็ติติงเข้ามาได้เนาะนะครับอืมเฮาก็ซอยกันพัฒนาซอยกันสร้างให้มันตัวใดที่มันเอ่อสมเหตุสมผลเนาะอืม
<laughs> ครับผม ครับ ครับอ่ะมอบไม้ให้ มอบไม้กายสิทธิ์ให้บ่าวทีนี่ไม้กายสิทธิ์ครับ
อืม
ตีเธอได้ออกขึ้นนั่น
แอดเสียงหนุ่มแมนครับอย่าแอดเอ่ออย่าอย่าอย่ามาเบิ่งหน้าตาแอดเด้อแต่ว่าเสียงนี่ประมาณนั่นแหละ
นี่ไม้กายสิทธิ์ ไม้กายสิทธิ์เด้อนี่เด้อ
ไม้กายสิทธิ์บ่
ครับเอามอบมอบให้แล้ว
สิได้นับแท้แม่นบ่มื้อนี้สิได้นับแท้แม่นบ่
มอบให้ ครับ
ได้นับครับแนะนำแน่นอนล่ะ
มอบนับแต้ม
เพราะว่ามื้อนี้นี่คือ
เอาเด้อตาเอ้ยขอสองตัวสามตัวนั่นแหละเอาเลขเล่าเด้อ
ลาวครับ ไปสิไปไทยครับไป
เอาเอาหน้าหรือเอาหลัง
ทั้งหน้าทั้งหลังใส่กันไปเลย
ทั้งหน้าทั้งหลังใส่กันเนาะ
ครับ
อื
อืม
ม
เลขเพื่อนบ้านบ่แพ้ไผได้หมอตานี่
แม่น แต่ว่าเฉียดไปเฉียดมาอยู่แล้ว
ครับ
หมอตานี่เป็นคนเอ่ออำเภอเมืองสามสิบจังหวัดอุบล
พญาที่นับเลยได้พญาที่
ครับ
มันนี่ห่อเอาเลยคือเก่าเนี่ย
เอาเลยเนาะ
แต่ว่าของไม่ไหม้เลยละมัน
ของใหม่
อืม
ไอ้กับเขากับน้ำก็ได้กินชั่วมือนะ
แกะกล่องเลยว่าเพิ่นเอา สาธุ แม่นเด้อตาเอ้ยงวดนี่ ขอสามตัวตรงๆเลย งวดวันที่
นับเลยพญาที่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ หกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบ แปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปด
พอ พอพอ
หึ
พอ
แปดแปด
แปดเจ็ด
แปดหกแปดเจ็ด
แปดแปด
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 เอาปากกามาเลย
ปากกาเลยได้แล้วเอา
โอ้ได้ไว้เลย
อ๋อได้แล้วบ่ครับ
ได้แล้วครับพี่น้อง
อ๋อเขียนได้อาจารย์
ได้แล้ว
เถียงกันเขียนเขียนเองเขียนงาม
หึ
เขียนเลยสิบอก
บอ อาจารย์ของอาจารย์เขียนแล้วมันเข่าไหม
มันจังขัง
ว่า
อืมมันจะขัง
ทั้งครั้งว่ะ
เออมันจังขังบ่ต้องเอางามหรอกเอาขังขัง
อืม อืม
บ่
ครับ
โอ้หมดกัด
เอาขังงวดนี่
เอาเอาครั้งเลย
อาจารย์
ครับเอา
กำลังเขียนตัวเลขรู้สึกว่าได้ไวครับพี่น้องมื้อนี้
เบิ่งนำกันครับ ได้ไวกว่าซุมือเนาะ
ได้ไวแฮง
ไอ้ที่มื้อนั้นน่ะบ่าวสิขั้น
แม่น
เฮามาแต่เช้าดึก
เออ
ทีนี้อาจารย์เอิ้น
โอ้หกตัวเลยเด้
หมอตาบ่มา
เห็นหกตัวเลย
เออ
อู้ เห็นหกตัวเลยบ่จ้ะ
อืมเห็นปานนี่ล่ะ
หึ
ถือก็พยาที่หนักพอดี
ถือกับต้นนับเลยบ่เธอนี่
เออโอ้เขา
เออของแท้เลยว่าบาดเข้าคักบาดนี่
อ๋อ
เข่าคักเลยอู้
เขาครับ ถือกับต้นนับเลย
อื ม
ถือกับตัวนับเลยว่ะ
สองแปดแปด
โอ้
ศูนย์ห้าแปด
โอ้ยของแท้
ได้หกตัวเลยบ่ครับ
ครับได้หกตัวเลยถือกับตัวนับเลย
สองแปดแปดศูนย์ห้าแปด
ผมนับอยู่ประมาณเท่าไหร่
ครับ
แปดเจ็ดแปดแปด
แปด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 ชุดยูที่แปดแปด
แม่สุดหมกแปดแปด แปดเจ็ด
<coughs> แม่นไอ้ที่
เอาอะไรตั้งแต่แปดหกแปดเจ็ดแปดแปด
แม่
ครับ
เจ้าได้แปดเจ้าแปดเจ็ดแปดแปดพอดี
แปดเจ็ดแปดแปด
แม่ แปดเจ็ดแปดแปดเนี่ยวะ อาจารย์สร้างหมกแปดเจ็ด
เพราะว่านั่นแหละผมบอกให้เมื่อเจ้าฟังซอยข่อยนะ
แปดเจ็ดเนี่ยวะ
แปดเจ็ดอาจารย์เอาปากกามา
เออ แปดเจ็ดแล้วก็แปดแปด
แปดเจ็ดแปดแปด
อืม
สิเพิ่มแปดเจ็ดแปดแปดนั่นแมันบ่แปดเจ็ดเอาเพิ่มแปดเจ็ดอีกตัวหนึ่งไป
บอเอาผมสิไล่ตั้งแต่แปดหก
โอ้แปดหก
อ๋อ
มันมันอยู่ระหว่าง
ไปเลยก็ได้
เอาตัวนี้หน่อยเด้อเอาตัวนี้หน่อยไปตัวใหญ่ดอกไรมันนี่เลย
บอนี่สิเพราะว่าอันอันผมนับครับ
เอออยู่ระหว่างอยู่ระหว่าง
ครับ
มันอยู่ระหว่าง
อืม
แปดหก
อืม
แปดเจ็ด
อืม
แปดแปดเอ้ามาลงกันพอดีตัวนี้
อืม
ยังว่าลงกัน
กันผ่าน
อืมนะครับ
แลนแปดวิ่งแปด
เพราะว่าเอ่อแอดเคยนับแล้วมัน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 ลงช่วงที่อาจารย์เพิ่น เอ่อให้ให้
มันลงทุกเที่ยว
โอ้ที่มันมียี่ห้อเขาเว้ย อืมนะครับท่านผู้ชมเนาะ เฮ้ยแปดเจ็ดบ่ นับถึงแปดเจ็ดเนาะคุณพิทักษ์เนาะ
แปดเจ็ดนั่นละขอให้ได้ยินแปดเจ็ดละ
อืม นั่นแหละผมกันไว้เนี่ยแปดหกแปดเจ็ดแปดแปด
เออ เอากะ
แปดหก
มันอยู่ระหว่างเพื่อมันลงแต้มหนึ่ง
เออเอซี่กับพิจารณา
ครับ
อืมเอเอ
เนาะ
เมื่อถือละร่มมาบ่มือเลย
ฟซี
ถึกแล้ว
ถือแล้วถือแล้วร่มมาบ่เลย
ถึกแล้ว
อาจารย์ว่าถึกแล้วเบิ่งลมแห้งสันได้เทียนกับบ่ดับน่ะ
โอ้ขอ
เออมาบ่มือเลย
ขอคอยมาเด้อน้องตาเอ้ย เพิ่นอยากได้เฮือนใหม่เอออยากได้เฮือนอยู่
นิ้วดาวแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดเพิ่นว่า
อืม อืม
แต่
เอฟซี
คุณ
ว่ามันเขางวดนี้ละ
เมียนมาอยู่
คุณโมจิบอกว่าแปดหกแปดเจ็ด
เลขนับ ข้างล่างเด้อพี่น้อง
แปดแปด
แต่แอดได้ยินนี่คือแปดแปดแปด
ครับ
อื
อืม
ขอบคุณ
ม
พ่อพอดีช่วงแปดเจ็ดแปดแปดนี่ละ
ผู้ชมหนึ่งท่านนะ
ครับ
พอดีช่วงนี้
แต่แต่
อาจารย์ลำมักตัวอะไรที่สุดครับ
ผมบ่
ในใจเลย
ผมมักแถวเทิงนี่แล้ว
แถวเทิง
สองแปดแปด
สองแปดแปด
ครับ
ท่านผู้ชมอย่าลืมตัดเอาแน่เด้อ มือนี้บ่มีเลขที่สิพลิกหัวพลิกหางเลยเนาะ
ครับ
แน่
เออนะครับ อืม เอ่อหรือมันมักขึ้นหรือมันมักลง
ส่วนหลายมันมีแปดแปดกับสี่มี
ให้เจ็ดสาม ให้เจ็ดสามมาออกเจ็ดสอง
ครับ
บ่มันนี่บ่ขึ้นบ่ลงดอก
ให้เจ็ด ให้ให้เจ็ดสองมาออกสองหก
บ่ขึ้นบ่ลง
นะ
มันมันมันส่วนมากมันจะมักลงเลย
บอกอาจารย์บอกว่างวดนี้บ่ขึ้นบ่ลง
อืม เอองวดนี้บ่ขึ้นบ่ลง
ครับให้ตรงๆเลยว่า
แต่ก็ ประมาทบ่ได้เด้เออห้ามห้ามประมาทบ่ได้เลยอาจารย์ อืมนะครับ มันมันอาจสิเอ่อ
คันคันคันที่ว่าเลขแปดเป็นธรรมดาเลขแปดผมนี่ตีเป็นเลขหกเลย
เออคุณ
มันก็ออกไปแล้วสองหกหก เพราะว่ามันขอด
อืม
อ๋อ
หัวอยู่นี่นะ
ครับ
ขอดหัวอยู่นี่ผมก็ว่าแต่เลขหกนี่ก็เลขหกกับเลขสามเลยเลขแปด
อืม อืม
เออ
หืม
ผมผมตีเลขแปดไปเป็นเลขหกกับเลขสาม
อืม
ผมตีนะ
เอ่อเลขที่มัน
แต่ว่านี่ผมบ่ตี
ทดแทนกันสาม
สามครับ
หก
อืมเพราะว่ามันกอด้หัวจังไง
โอ เอาได้ซ้ำนี่ก็ไรเหรออาจารย์เอ้ย
บ่ว่าพื้นเลยนะอันนี้ผมเอานี่แล้ว
อันเมื่อนั้นแปดกับหกก็ถึงแล้ว
เออ
อืม
อาจารย์บอกว่าบ่เปลี่ยนแปลง
ครับบ่เปลี่ยน
บ่มีขึ้นบ่มีลง
ไอ
บ่บ่ขึ้นบ่
มีแต่ตรงเป๊ะๆว่าซั่นงวดนี้
ตรงเลยครับ
ตรงเลยเนาะ
ไอ้นี้คือเพื่อเอ่อเพื่อนบ้านในวันที่ยี่สิบแปดนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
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 ในส่วนของเลขรัฐบาลไทย
อืม
ยังอยู่เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิม
คือสี่หกแปดกับสี่สาม
เออเลข
อืม
อืมนะครับ
เก่า
ท่านใดที่สี่ไปรัฐบาลนะครับบ่ได้เขียนให้เด้อ
ครับ
นะครับแต่มาเว้าสู่ฟัง
โอ้ยตาเทเมนข้างซ้ายตึบๆ
นั่น
ตา
โอ้
ตาสมินข้างซ้ายอีก
สมิน
สเมนกลางไส้
แล้ว
สมินตุบๆสมินเท่าไรออก
แล้วพี่น้อง
ว้าย
เท่านั้น
แมน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
สเมนเท่าไหรออกเท่านั้น
แปดเก้าเบาที่ว่าสัน
สเมนตาขางไส้แล้วพี่น้อง
เออตัวนี้เด้อนี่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 เว้าแล้วนี่มันสิมาอีกอยู่บ่แปดเก้ามันมันนี่นะแปดหกนี่เด้เบาเสียงข้าน อืมเดี๋ยวสิว่าแอดเบาๆอีก
ครับ
มันจะมาอีก
เอาหมด
สิมาอีก
ทุกช็อตอ่ะ
เออโอ้แถมแปดหกน้ำ
อืม
แถมอีกบ่นี่
บ่นี่
แปดหกแปดเก้า
ก็แถมบ่นี่
โอ้เพราะว่ามีหลักหก
พอแล้ว
เออ
ตัวหนึ่งเด้
อืม
เออย่านหกกับเก่ามากเดียวกันหมดว่ะ
เออ เอออืม
อืม
<laughs> เดี๋ยวเขาจะได้อีก
บ่แน่
เพราะว่าตามันทะเมนนะตึก
นะครับสำหรับ ตาสมินมาแล้วมาแล้ว
เก้าตัวเดียวกันก็มีแปดหก
นะครับก็น่าจะเป็นคุณบอย
ครับ
โมโหแห้งเลยสื่อบ่เคยถือหลายเที่ยวแล้ว
โอ้โห ครับ
อืมเพราะว่าสื่อให้สื่อตามที่อาจารย์บอกเลขมันลง
ครับ ครับ
เออ
ลงมาสองเที่ยว
เออ
หกกับเก่ากับบ่ได้ตัดอีก
เออ
อืมนะครับ อ๋อมียังอาจารย์มียังอีกแน่เนี่ย
ครับก็ให้เอฟ
อ่ะสุดท้ายนี่
ซี มีเงินมีทองครับก็
ครับผม
ลำลำด้วยๆเลยครับเด้อ
ครับผม
ครับ
อยู่ดีไม่แห้งครับ
ครับ
ครับผม
มีเท่านั้นแหละผมไม่สิว่าจังได
ครับ
สาธุ
บอกบ่ค่อย
สา
ครับผมอ่ะรวยๆ
เก่งครับนะ
อ่าอ่า
เฮงๆปังๆครับ
ครับให้ฟังครับ
บอกบอกหมอตาอีกแน่ให้มันมาทั้งหน้าทั้งหลังเด้อ
เออมาทางหน้าทางหลังเด้อตาเด้อ
อืม
เออเดี๋ยวสิว่าเอา
เพราะว่ามันเอาเลขคู่เทียนี่สองมือสองเทียนี่มันมันบ่สะเม็นนะอันนี้มันตึบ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 เลย
อืม อืม
ข้างซ้ายฟัง
งวดเที่ยวนี้สเมนแห้งเลยบ่ครับ
ครับข้างซ้ายเลย
อืม
อืม
นี่ผมว่าเข่าแล้วนี่
เขาแล้ว
เข่าเลยล่ะ
เออคอยเขา
ฮะตัวใดครับ
นี่ครับเข่าเลยล่ะ
สองแปดแปด
เออ
เขาแล้วเขาแล้ว
อาจารย์ว่าสองแปดแปด
อย่าลืมตัดนะครับท่านผู้ชมแอดไม่ได้ตัด
สองแปดแปด
ใส่ตัวใด
ให้เด้อ
แล้วก็
อาจารย์
นี่แหละนี่แหละคู่นี่แหละ
อืม
สองแปด
ครู
เข่า
แปด
อ๋อครูนี่สองแปดแปดนี่บ่
อืมอาจารย์มักอันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัวของอาจารย์
เขา
เพราะว่ามัน
แมน
ครับ
เว้าย่ามใดมันตึบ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 
อืม
โอ
อืมเพิ่นสเมนตาด้านซ้ายนะครับ
้
อยู่ข้างซ้าย
ท่านผู้ชม
ครับ
บอกสองแปดแปด
ถ้าว่าปุ๊บสองแปดแปดมันก็จะมีสองแปดกับแปดแปด
บอกสองแปดแปด
เออมือมือว่านนี่
อืม
อืม
ผมก็มักคักได้ไอ้เจ็ดสอง
เออ
อืมครับครับ
แต่ว่ามัน มันหันจังไดไปลดเต็ม
รถเต็มหนึ่งเนาะ
อืม
เพราะว่าอาจารย์ก็บอกได้ตอนที่เฮาไล่สดเนาะ
ครับ ครับ
เออ
ผมก็เว้าอยู่ผมมัก
เออว่ามักเจ็ดสองอยู่มักคู่หน้าคู่คู่บน
มาเจ็ดสอง
อืม
อืม เอานะครับ สำหรับการไลฟ์สดถ้าเฮาทั้งสามช่องนะครับผมบ่าวที่คนสุรินทร์ทีวีแล้วก็บ่าวเสียงคาน
ครับผม ครับผม
อ่ามามื้อนี้ก็มาตามอ่าหวยลาวพัฒนาเนาะ
ครับ
ในวันที่ ยี่สิบแปด คือมื้ออื่น
ครับ ครับ
นะครับ เพราะว่าเฮาสิมาเอามื้ออื่นนี่มันสิจ่อแห่งโพดเนาะ
ครับผม
ก็เลยมามื้อนี้เนาะนะครับ
อืม
ก็ต้องกราบขอบพระคุณ
อืม
เอ่ออาจารย์ล้ำนะครับที่ได้มาซื้อ
ครับ เป็นแนวทาง
อ่ากับอืมวิญญาณของน้องต้านะครับ
ครับ
กับเสือกผูกข้อนะครับมืออื่นก็ขอให้
ครับผม
เอฟ ซี
อืม
ที่เบิ่งเฮาทั้งสามช่องนี่เนาะ
ครับ
ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงเฮงมันหมานปังปังๆ
ครับ
กันสุผู้สุขคนครับผม
ครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
บสวัสดีอาจารย์ลำน้ำครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ